สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพ ก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องงานประดิษฐ์ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการประดิษฐ์ ใบตองเป็นของใช้นะคะ ของใช้จากใบตอง ซึ่งคราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการประดิษฐ์กระทงสี่มุมไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำกรวยใส่ดอกไม้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ก็คือมีใบตองนะคะ ใบตอง เข็มไม้กลัดนะคะ ไม้กลัด กรรไกร ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ ซึ่งเราจะหาได้ตามแล้วแต่ว่าเราจะได้ดอกไม้ชนิดใดมานะคะ วิธีการทำง่ายๆนะคะ เราก็จะใช้กระบวนการงานประดิษฐ์ก็คือต้องมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ มีการวางแผน หลังจากนั้นเมื่อได้วัสดุอุปกรณ์มาแล้ว เราก็จะเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เด็กๆตามมานะคะ คุณครูจะเริ่มทำแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือเตรียมใบตองนะคะ ใบตองที่เราหามาได้เนี่ย เราก็ทำความสะอาดให้สะอาดก่อนนะคะ โดยเอาผ้าคีริ้วเช็ดให้สะอาดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อเช็ดสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดขนาดของเราที่จะทำกรวยใส่ดอกไม้เนี่ย เราก็จะวัดขนาดให้ได้ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วฉีกให้ได้ 4 นิ้ว เมื่อได้ 4 นิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา กะ หรือพับให้ได้กึ่งกลาง หากึ่งกลางให้ได้ก่อน ไม่ต้องไปกดนะคะ กะเอาประมาณให้ได้กึ่งกลาง แล้วเราเอาทางด้านที่อยู่ด้านแข็งนะคะ ด้านกลางตรงนี้เป็นด้านปลายของใบนะคะ เอาด้านแข็งอยู่ทางขวามือ แล้วเราก็จัดให้ได้มุมกึ่งกลาง เมื่อได้กึ่งกลางเสร็จเรียบร้อยเราก็ม้วน นะคะ ม้วนไป ก็จะได้กรวย เมื่อได้กรวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไม้กลัดนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้แล้วเนี่ย กลัด บริเวณตรงปลายตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อย นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเป็นรูปกรวยดอกไม้แล้วด้านบนนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัด นะคะ กรรไกรตัดขอบ เจียนใบตองให้ได้สวยงาม เมื่อได้ แบบนี้แล้วเป็นกรวยใส่ดอกไม้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาดอกไม้ อาจจะเป็นดอกไม้ที่เราจะไปไหว้พระนะคะ ดอกจำปีจำปา หรือ ดอกไม้ที่เราคิดว่าเราจะไปไหว้พระหรือไปวันใช้ประโยชน์ในวันไหว้ครูก็ได้นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ได้หลายๆอันแล้ว เราสามารถเอาไปจัดใส่ในถ้วยนะคะ จัดใส่ในถ้วยหลายๆอันก็จะเป็นพุ่มดอกไม้ทำให้ดอกไม้อยู่กันเป็นกลุ่มนะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำกรวยใส่ดอกไม้ ให้สำเร็จ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งงานให้คุณครูทางไลน์นะคะ ให้คุณครูได้ดูว่านักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ก็ขอให้นักเรียน ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงโควิดนี้นะคะ ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วมาพบกันหลังจากโควิดหมดแล้ว เราก็มาเจอกันในห้องเรียนนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย